ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวิวแปลกนิดนึง วันนี้เพิ่ง เอ่อ ไปหาลูกค้ามานะคะ แล้วก็นี่กำลังจะกลับบ้านอยู่บน อยู่บนมอเตอร์เวย์ <laughs> แต่ว่าคือ อันนี้คือจอดข้างทางนะ แล้วก็ข้างคือปั๊มน้ำมันนะนะคะ อยู่ตรงที่ทางออกปั๊มน้ำมันไม่อันตรายนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอีนี่เป็นบ้าไปแล้วนะ ก็คือ จะทาลิปพอดี แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ ที่เคยบอกไว้ใน ใน YouTube ว่าซื้อของอะไรมานะคะ วันนี้ก็อยากจะมารีวิวให้ดูว่าสีมันเป็นยังไงนะ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าคือ Liptar โอ ซี ซี เนี่ย สีขาวเนี่ยผสมกับได้ทุกสีเลย สีมันจะ soft ลงนะคะ แต่ มี trick นิดนึงคือลองใช้แล้ว คือถ้าสมมติว่าใช้ตัวสีขาวเนี่ยผสมสีมากกว่ามากกว่าสีที่เราผสมอย่างเช่นสมมติเราจะเอาสีม่วงอย่างเงี้ย อันนี้มันจะออกม่วงแดงนะ เวลาทาไปกับปากเนี่ย คือถ้าเราอยากให้ออกม่วง เอ่อครีมครีมหน่อยใส่สีขาวไป ถ้าเราใส่สีขาวเยอะกว่าสีม่วงเนี่ย มันจะเป็นคราบ แต่ถ้าสมมติว่าใช้สีของมันเองเลย เช่นสีส้ม สีน้ำเงิน สีม่วงอย่างเงี้ย กับคือปากเพียวๆเลยเนี่ย มันจะไม่เป็นคราบ แต่ถ้าผสมสีขาวเข้าไปเยอะนิดนึงเนี่ย คือมันจะเป็นคราบนิดนึง คือไม่ได้เป็นคราบทันทีนะ แต่คือเหมือนพออยู่ไปสักพักนึงอะไรเงี้ย ก็หลายชั่วโมงอยู่ก็จะเป็นคราบนะคะ เดี๋ยวมาทำ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า เอาสีธรรมชาติก่อนนะ คือสีที่ผู้คนทั่วไปก็ใช้กัน ไม่ได้เป็นสีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าสมมติเรามีเราซื้อลิป สีส้มมาประมาณนี้ คือมันเป็นส้มอ่อนนะ เบอร์ เวอร์จิน เวอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เออ เวอร์ เวอร์แกนเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ใช่สีนี้ สีนี้ครูซอะไรอ่ะ อ่า ไม่เห็นมีสีบอกตรงไหนเลย ไม่มีสีบอกอ่ะ คือไม่รู้ว่าบอกตรงไหนนะ คือสรุป เออ ไม่รู้ช่างมันเถอะ แต่คือสีส้มแล้วกันนะ คืออันนี้คือสีทั่วไปนะคะ ถ้าเรามีสีส้มอยู่ นี่คือส้มอ่อนมันมีหลายส้มนะ ส้มเนี้ยก็คือทาไปได้เลย วิธีทาจริงๆอ่ะ คือทาไปกับ ทาใช้นิดเดียวเอง ป้ายไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะผสมสีให้ดู นี่ ใช้มือแล้วกันนะ เพราะมันเช็ดง่าย เพราะว่าถ้าใช้พู่กันอ่ะ พอตัวพู่กันมัน เลอะกับสีอื่นมันกลายเป็นแบบพอทาสีใหม่ไปมันผสมสี นี่ ส้มแจ๊ดเลย เห็นปะ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากเติมอีกใช่ไหม เราก็ใส่อีกได้ เนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะหาอันนี้มา กันแสงแดด แดดมันส่องเข้ามา อ่ะ เอาหนังสือปิด นี่ นี่นะ จับโฟกัสก่อน โฟกัสปากฉันเดี๋ยวนี้ นี่ นะ สีส้มแจ๊ดเลยนะส- สมมติว่าถ้าเราจะเอาให้เป็นสี soft ลงเป็นสีนูดนะ ก็ใส่สีขาวเข้าไป ขออนุญาตวางหนังสือ นะคะ เช็ดก่อน เดี๋ยวนะ นี่เห็นปะขนาดเช็ดแบบเช็ดไม่ออกอะนะ ว้าย สีขาวเปื้อนเกงนะคะ ปึ๊บ ใช้นิดเดียวอย่างนี้ เหมือนเล่น ว้าย น่ากลัวที่สุด เหมือนเล่นศิลปะอะนะคะ เอาสีขาวนะ นี่ สีส้มก็จะกลาย ส้มแจ๊ดก็จะกลายเป็น นี่ เนิร์ดเลย คืออันนี้คือทาแบบ ใช้มือนะ จริงๆคือใช้กันแล้วก็แต่งๆกันหน่อยนะ คือ อืม ถ้ามันแจ๊ดไปนะ ก็ นี่ เห็นปะ มันก็จะเป็นสี แล้วอีกอันหนึ่งสมมติว่าเรามีสี สีที่ เอ่อ ไม่ได้เป็นสีของ Liptar ก็ผสมกันได้ นี่คือมีสีแดงอยู่นะ อันนี้ก็เป็นส้มแดง นี่ เห็นปะ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่เอาส้มนะ คือลบ ลบไปเลย แล้วก็เอาสีชมพู สีแดงเนี่ยนะ กับสีขาวทาไป มันก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน มันก็จะเป็นสีชมพู เนี่ยผสมกัน หรือ อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่า เดี๋ยวลองนะ ทาสีแดงเลยนะ เมื่อกี้คือเอาทิชชู่ ชุบน้ำนะคะ แต่ปากรู้สึกเยินมาก เพราะว่าเวลาใช้ เอ่อ มันต้องเช็ดแรงๆไง นี่ใช้นิดเดียวนะ นี่ สีแดงก็จะกลายเป็นสีชมพู ขึ้นมา เห็นปะ ถ้าอยากให้ชมพูอีกก็บีบสีอีก เราจะชนตายเนี่ย <laughs> โอ้ย นี่เห็นปะก็จะเป็นสีชมพูขึ้นมา เห็นไหมเห็นไหม ต้องใช้นี่บาง ปอกยนหน้าเขาถูแรง นะก็เป็นสีชมพูส่วน สมมติว่า เอาสีน้ำเงินผสมไปนะมันก็จะกลายเป็นสี เอ่อสีน้ำเงินผสมกับสีชมพูมันจะกลายเป็นสี อืม มันจะกลายเป็นสีข้างล่าง จริงๆ จริงๆวิธีที่ผสมสีเลยถ้าเกิดจะทาสีเดียวนะลองผสมกับบนมือก่อนก็ได้นะเพราะว่า เพราะว่ามัน อะไรอะ มัน สีมันจะได้ไม่ต้องมานั่นกับปากอะผสมสีไปเลยสีนี้น่ากลัวนะคะ เราอยากให้มันซอฟต์ลงนิดนึงแล้วก็สมมติอยากฟ้า แต่อยากฟ้าแบบ เหมือนอวตารเลยอะซื้อมาจะได้ใช้อะไรนัทนิชา ซื้อมาจะได้ ซื้อมาจะได้ใช้ไหมเห็นไหมสีน้ำเงิน สมมุติว่าอืม รู้ไหมว่า เนี่ยพอทาสีมันไม่อยากทาสีนี้ก่อนทุกทีเลยเพราะอะไรมั้ยทากับพอมันไปโดนกับปากเราฮะปากเราสีแบบไม่คล้ำอ่ะไปโดนกับสีน้ำเงินเหมือนคนแบบโดนตบมาช้ำเลือดช้ำหนอง ช่วยด้วยนี่สี ส้ม นะอันนี้คือสีที่แบบ พิสดารนะนะแต่ว่าจริงๆเวลาใช้อ่ะ สมมติผสมสามสี ส้มนิดนึงปะ <coughs> เพราะว่าสีจริงๆมันไม่ได้ใช้หรอกนะแล้วก็เอาผสมสีม่วงไปนิดนึง แล้วก็ผสมสีขาวไป มันจะเกิดเป็นสีอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยตาย แล้วเราก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน กลายเป็นสีเทา แล้วเราจะทำสีเทาทำไม แล้วเราก็จะกลายเป็นสีเทาถ้าเราทาไปจากเราก็จะ นี่ เทาๆออกเขียวๆนี่ เนี่ย คือแต่จริงๆอะนะจะบอกว่า ไม่ต้องทาสีพวกนี้เอาคืออันนี้ซื้อมาแบบเล่นๆหนุกๆอะ คือไว้แต่งแฟนซีอะไรเงี้ยได้แต่ว่าชีวิตจริงมันใช้ซื้อสีขาวมาสีเดียวก็พอแล้วก็มีลิปสีแดงอยู่ก็ซื้อนะคะเดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวคนนึงก็ไอ้นี่ ติดยามาปากดำเจ้าขนาดนี้ เนี่ยคือพอทาสีม่วงแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเอ้ยทาสีน้ำเงินพูดผิดมันจะเป็นประมาณนึงแต่ถ้าจะเอาสีน้ำเงินผสมกับ เอ่อเขียวจริงๆมันเหมือนแม่สีเลยอะทั่วไปคือถ้าใครเรียนศิลปะมาก็คือผสมสีไปอย่างนั้นแหละแต่ว่า มันก็คือ เดี๋ยวนี้ลองทำสีม่วงให้ดูนะ ไม่รู้จะใช้นิ้วไหนละคือมันเป็นการผสมสีอะคือมองว่าถ้าเรา แล้วใช้ประหยัดใช้ใช้คุ้มนะแล้วมันจะทาไปมันจะเป็นกลิ่นมิ้นมิ้นนิดนิดนะ เนี่ย อันนี้ม่วง ม่วงเลยแหละ อยากให้แบบมีแดงนิดนึงเอาผสมแดงเข้าไปก็ได้ นี่ ประมาณนี้ก็ ก่อนที่เราจะชนนะ ตูดรถก็ อยากให้ลองดูคือซื้อมาเล่นดูก็ได้คือซื้อสีขาวมาก็ได้เพราะว่ามันมันใช้กับลิปสติกที่เรามีมันไปเบรกได้บางคนชอบสีนูดก็คือเอาสีขาวไปผสมนะไม่ต้องซื้อสีอะไรบ้าบอมาขนาดนี้แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดจะใช้ในชีวิตจริงได้คือใช้สีขาวแต่ที่ซื้อสีส้มมาคือชอบนะเพราะว่าปกติอะส้มมันไม่ค่อยติดไงคือ อันนี้คือส้มนั้นมันติดแล้วมันก็ บิวได้ให้มันส้มเข้มได้แล้วก็ให้มันเป็นสีนูดได้ แล้วแต่ว่าเราจะยังไงแล้วกันคือเหมือนเป็นมันเป็นอีกอันนึงที่ที่ ที่ work นะแล้วก็จริงๆถ้าเทียบ ปริมาณเนี่ยอันนี้มัน สิบมิลลิลิตร แต่มันแบบใช้นิดเดียวอ่ะมันประหยัดมากนะคะก็ลองดูแล้วกันเผื่อถ้าสมมติว่าจะตัดสินใจซื้อก็ ก็ลองเล่นดูนะคะนี่ทาสีขาวเข้าไป ก็ไม่ซื้อมาไม่ได้แต่งไปไหนแต่งไปตลาดแต่งไปปากซอย ให้มันรู้สึกว่าซื้อมาแล้วได้ใช้ เป็นบ้าไปแล้วนะคะ ไม่หรอกแต่แบบเผื่อมันได้ใช้แต่ว่าเหมือนมันได้ใช้นะก็ถือว่าบางทีแต่งแบบสนุกสนุกไปกับเพื่อนไปกับอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้นะคะ ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเวลาผสมใช้พู่กันนะปากคือมันจะดีตรงที่ว่าทาให้มันปากมันคมอ่ะแต่อันนี้คือลองใช้มือให้ดูเนี่ยมือติดเป็น นี่หมดเลยนะคะลองไป search ดูจากอินเทอร์เน็ตก็ได้เออ lip tar เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะ lip lip T A lip แล้วก็ T A R Liptar นะ O C C O เนี่ยคือมันย่อมานะคือ O C C ตัวเต็มอะไรไม่รู้อ่านยากนะคะ อืม โอ ซี ซี Liptar คือ อย่างน้ำชาที่มันที่เขาออกเทปชุดใหม่แต่ไม่รู้ออกปล่อยหรือยังนะแต่ว่าไม่เห็นดังหรืออะไรเนี่ยนะที่มันทาปากสีฟ้าก็ใช้ Liptar โอ ซี ซี เขาก็ใช้ Liptar โอ ซี ซี นะ แต่ว่า บางทีจะใช้สีแรงๆมากมันก็ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้มันก็เด่นไปนะแต่ที่มันโอเคคือจริงๆเขามีสีอื่นให้เล่นเยอะนะมีสีนูดสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังไงก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์แล้วก็อยากเล่นก็ลองไปหาซื้อดูนะคะแล้วยังไงมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกันวันนี้ต้อง ไปแล้วนะคะอยู่กลางถนนริมถนนสักระยะแล้วนะคะก็สวัสดีอย่าลืมนะช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะไม่ใช่กดกดไลค์ด้วยแล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ Subscribe มันจะเหมือนกับ เป็นการเอ่อถ้าเกิดมีลงวิดีโออะไรมามันก็จะขึ้นที่ที่ YouTube ของตัวเอง Subscribe อะไรประมาณนี้นะก็ ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะที่ติดตามชม บ๊ายบาย